สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Family on Tour ช่วงป๊าม๊าพาไปชิม และวันนี้เราอยู่กันที่ ห้องอาหาร Cafesoi อยู่ชั้น สี่ โรงแรม Dusitd2 จังหวัดหัวหินนะครับผม เอ่อที่เรามาพักตรงนี้มาทานที่เนี่ยก็คือเรามาพัก พัก ก่อนที่เราจะกลับเข้ากรุงเทพเนาะแต่ทีเนี้ย พอยต์หนึ่งที่เราเน้นเลยก็คือห้องอาหารเนี้ย เขาจะเป็นห้องอาหาร all day dining เปิดตั้งแต่หกโมงเช้า ปิดสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เมนู ของเมนูกลางวันแล้วก็เมนูของกลางคืนจะเป็นเมนูตัวเดียวกัน และหลักๆที่เขา นำเสนอของห้องอาหารนี้ก็คือ เป็นอาหารใต้ อ่า ซึ่งไม่จำเป็นต้องมาพักที่นี่ ก็สามารถเข้ามากินกันได้นะครับ ส่วนเมนูเนี่ยที่เขาแนะนำเป็นอาหารใต้หมายความว่า เราไม่จำเป็นต้องวิ่งรถไปถึงภาคใต้แล้วไปกินที่นู่น เราสามารถมากินที่นี่ได้เลย และตอนนี้เมนูอาหารที่เราสั่งมาละสี่อย่าง เอาเบาๆก่อน เริ่มจากแกงไตปลานะครับ แล้วก็เป็นหมูอร่อย เป็นผัดใบเหลียง อันนี้เราเรียกใบเหลียงได้แล้ว เพราะเราไม่ได้อยู่ใต้เนาะ แล้วก็เป็นแกงส้มปลา ซึ่งเครื่องแกงพวกนี้จะเป็นเครื่องแกงใต้ จริงๆ รสชาติจัดจ้าน เอาละเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาลอง แต่ก่อนที่เราจะสั่ง ที่นี่เขาจะไม่มีเป็นเมนู list เล่มใหญ่ๆให้เรา แต่เขาจะมีเป็น คิว อาร์ code แบบนี้ให้เราสแกนนะครับ พอเราสแกนแล้วปุ๊บ นี่ มันจะมีหน้าตาแบบนี้เห็นไหมเอ่ย เป็นเมนูที่อยู่ใน ในลิงก์เลยเดี๋ยวผมเอาลิงก์เนี่ยแปะไว้ให้เผื่อท่านไหนสนใจ อยากดูราคา อยากดูประเภทอาหารว่ามีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันในลิงก์ได้ โอเค ตอนนี้อาหารเราสั่งมาแล้วทั้งหมด สี่อย่างด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาชิมทีละอย่าง เริ่มจากเอาของเผ็ดก่อนเลยแล้วกันเนาะ แกงไตปลาครับ แกงไตปลาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับ ขนมจีนประมาณห้าจับเล็กๆ ไม่ใหญ่มากพอดีคำ ไป โอ้ ลืมบอกไปอย่าง ที่นี่เขาค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า รักษาเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยในช่วงโควิด เพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือ เขาจะมีการ ใส่ถุงซิปเอาไว้ให้เรา เนาะแต่อันเนี้ยผมแกะมาละ ได้เวลา ของความอร่อย นี่ ไตปลาครับข้นๆเลย อืม ออกมาแล้วไป อืม รสจัดอยู่จัดจัด อร่อยครับอร่อย เดี๋ยวมาอีกอัน <coughs> อีกชามหนึ่งที่เป็นแกงอีกอย่างหนึ่งก็คือแกงส้ม หรือบ้านเราเรียกแกงเหลือง อันนี้จะมากับหมูเค็มเนาะ กินแกล้มแก้เผ็ดนิดนึง แกงส้มปลากระพง นะครับ นี่ นี่ ชิมกันครับ อืม แกงส้มมีใส่สับปะรดด้วย ใช่ เพราะว่าจิ้มปลาเข้าไป กลิ่นเครื่องแกง กลิ่นสับปะรดมันเข้ากัน เป็นเขาเรียกว่า เป็นเนื้อเดียวกัน เพราะว่าบางที่ที่ที่เคยกินมาครับ ตัวเนื้อปลาตัวเครื่องแกงมันจะยังเข้าไปไม่ถึงเนื้อ เนาะเพราะฉะนั้นของที่เนี่ยเข้มข้นมาก จริงๆแนะนำเลยครับเมนูเดี๋ยวเราเรามาลอง <coughs> หมูเค็มกันบ้างนิดนึง ตัวนี้ใช้เป็นเหมือนหมูสามชั้น เนาะหมูสามชั้นเราไปทอด คลุกให้มันเค็มๆหน่อย หมูสามชั้นก็จะมีความมันๆหนึบๆกรอบนิดๆไม่ได้กรอบเยอะ โอเคกินตัดแก้เผ็ดได้ดีครับ หรือ ใครชอบกินผัก ก็จะมีถั่วฝักยาวแครอทแตงกวา กินให้ดู เมนูถัดมาเมนูแก้เผ็ดเป็นเมนูที่เด็กๆกินได้นะฮะก็คือเมนูหมูอร่อย เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว เป็นเหมือนคอหมูย่าง อืม <coughs> คอหมูย่างแล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วแนบมาให้ด้วย อ๋อ อืม อืม เมนูนี้ น้ำจิ้มแจ่วไม่ได้ออกรสชาติเผ็ดมาก เด็กกินได้จิ้มได้ แล้วก็ตัว ผักซอสที่ที่คลุกกันมาเนี่ย มันก็จะเค็มๆออกเค็ม หวานนิดๆไม่ได้ไม่ได้หวานจัดจน เพราะว่าโดยปกติของของที่บ้านในเวลาสั่งอาหารจะไม่ไม่ไม่ทานหวานกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคผ่าน แล้วก็เมนูสุดท้าย <coughs> เมนูประจำครอบครัว ใบเหลียงผัดไข่ มีวุ้นเส้นแล้วก็โรยกุ้งแห้งมาด้วย ชิมกัน ว้าว น่าทานมากผักสดๆนี่นะครับ อืม ผักค่อนข้างสดเลยทีเดียว แล้วก็ ไข่ ก็จะมาเป็นชิ้นๆเลย อร่อยอร่อย มากับวุ้นเส้นผัก โอเค คือโดยรวมแล้ว <coughs> เราไม่ต้องเดินทางไปถึงภาคใต้จริงๆ เรามาแค่ Dusitd2 หัวหิน ห้องอาหาร ซอยคาเฟ่ชั้นสี่ อย่างที่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องพักที่นี่ ก็มากินได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณมาพักที่นี่ คุณได้ลดค่าอาหารอีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจป่ะล่ะ <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์อาหารกัน แล้วเรามาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไป ได้มาช่วยช่วย อืม อร่อย อร่อยเลย รสชาติดีครับรสชาติดี แกงใต้จริงๆไม่ต้องไปใต้แล้วนะ มาแค่นี้ ฝากกดติดตามช่อง Family on Tour แล้วอย่าลืมให้กำลังใจเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ